ขอความเจริญในพระสัทธรรม จงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ในหลายตอนที่ผ่านมาได้กล่าวถึงชีวิตว่า ก่อนชีวิตที่จากลาเนี่ยมันมีหลายรส มาถึงตอนที่แล้วว่าชรามาประชิดเตือนดวงจิตให้คิดหวน คำนึงพึงคำนวณที่ผ่านมาได้กำไรเรา สังขารการชราดวงปัญญาก็โง่เขลาร่างกายก็เหี่ยวเฉามองไม่เข้าลูกตา ถึงเสริมส่วนที่สุดที่ยื้อยุดคือใบหน้า ใต้คอเหนียงออกมาประจานตา ชราโรย เกิดแก่ธรรมดา ไม่แก่บ้ากันละโว้ย อย่ามัวเอาแต่โกยความสวยหล่อพอกันที นะเราดูสิฮะ เกิดแก่กันเป็นธรรมดา อาตมาเป็นธรรมดานะฮะ ไม่แก่บ้ากันแล้วเว้ยถ้าคนเกิดมาไม่แก่เนี่ยบ้าเว้ย ทำไมต้องแก่อ้าวมึงไม่แก่มึงก็บ้าแล้ว คุณไม่แก่คุณก็บ้าเว้ย อันนั้นมันกำลังบ่นถึงความแก่อายุ70 80มันกำลังบ่นถึงความแก่เอ้า อายุขนาดนี้ สิ่งที่ประจานความแก่ไม่แก่มันก็บ้ากันแล้วท่าน มันเป็นคำเตือน เป็นคำเตือนอย่ามัวเอาแต่โกยความสวยหล่อพอกันที มันจบไปแล้ว ชะลอความชรา ชะลอความชราโดยอายุไม่ได้แต่โดยสังขารเนี่ยกายสังขาร พอได้ พอได้แต่ต้องลงทุนสูง เด็กมันลงทุนด้วยอาหาร อาตมาที่ได้บอกว่าเด็กๆโชว์เนื้อหนัง กลางคนโชว์เนื้อผ้า ชราโชว์เนื้อทั้งผ้าทั้งเพชรปกปิดมันไว้ ที่ปิดถึงคอ เป็นเด็กเหรอ นะถ้าสาวๆก็เปิดนี่ผู้ชายหนุ่มๆก็เปิดหน้าอก เบ่งกล้ามสิท่าน แต่ชราแล้วต้องปิดหมด ไม่อยากให้ใครเห็นตอนนี้เนื้อหนังไม่เข้าท่า ต้องเอาเนื้อผ้าเข้ามาแทนเอาเนื้อเพชรเข้ามาล่อตาเนื้อผ้าเข้ามาแทนเนื้อเพชรเข้ามาล่อตาเนื้อผ้าเข้ามาแทน จะได้ไม่อุจาดบาดตาคนอื่น สังขารของเราอย่าให้อุจาดบาดตาคนอื่นไม่ได้ อายเขา เขาเรียกอสุรกาย อสุรกายคือถ้าเราชราและแก่แล้วไม่มีอะไรมาปิดเราไม่กล้าออกจากบ้านอะ แปลว่าไม่สุระแปลว่ากล้าอสุรกายแปลว่ากายที่ไม่กล้าอวดคนอื่น ก็ปิดมันซะให้หมดสิท่าน เอาเนื้อผ้ากับเนื้อเพชรมาห่อหุ้มเอาไว้มาประดับประดาเอาไว้ มันถึงจะเป็นอะไร สุรกายคือกายที่กล้าปรากฏตัวต่อคนอื่นต่อสาธารณชนคิดอย่างนี้ได้มัน อสุรกายนี่มันเกิดขึ้นชาตินี้เท่านั้นเองท่าน มีปุ่มมีโปมมีอะไรก็ไม่กล้าไปท่าน หน้าตาแหกยับเยินก็กลายเป็นอสุรกายชั่วคราวมันคิดง่ายๆอย่างนี้ มันก็จะมีความสุข อาตมาคิดอย่างนี้นะ